เมื่อช่วงเช้าในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านประชัน ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง จัดกิจกรรม ลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ เทิดไท้องค์ราชัน โครงการ Big Cleaning Day บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำบ้านประชัน ร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาค พัทยาขั้นพิเศษ และจิตอาสา พี่น้องลูกเสือสามัญตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน ในการนี้ท่านผอ.นิชาทิพย์ ดิษฐอริยกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง ได้อำนวยความสะดวก และเป็นประธานในการจัดกิจกรรม ลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ เทิดไท้องค์ราชัน หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
น้องๆฟังทางนี้ แล้วเอาเงินมาให้โรงเรียนนะทำมาแล้วสิบกว่าปี นะอ่ะเดี๋ยวเรามา รู้ไหมว่า เป็นของใคร นั่นคือของเนี้ย แล้วนักเรียนล่างเอาไว้บนถนนนะครับ เดี๋ยวพี่ๆป้าป้าจะนำใส่รถกระบะ เดี๋ยวขยะจะไม่ได้กัน เบิ้ลนะ
ครับ
ที่ได้ส่ง นักข่าวมาทำข่าว บอกให้รู้ว่า ของทอง
อะไรกูกำลังจะพักแล้วเนี่ย
บาย
เย้ ลุงอ่ะ
ได้ครับได้ได้ได้
เร็วมากินน้ำกินนมกันก่อนแล้ว
เรียบร้อยครับ
เร็วมากินน้ำกินนมกันก่อนแล้ว เออไหลกูกำลังจะพังแล้วเนี่ย
บาย
เอ ลุงอ่ะ
ได้ครับได้ได้
หนึ่งสองสาม